นี่นี่เธอ รู้ยัง ตอนนี้สถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้วนะ
ฮะ อะไรนะ
ฉันบอกว่าสถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้ว
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio dot k u dot a c dot t h ทั้งข่าวเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ภาษา วัฒนธรรม ทางสถานีวิทยุมก ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
รวมพลังหยุดเชื้อเพื่อเราทุกคนด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุมก
คุณผู้ฟังกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ เอ เอ็ม Stereo Multiplex ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์และทางแพลตฟอร์มต่างๆทั้งเว็บไซต์ YouTube Facebook Live และแอปพลิเคชัน ไลน์ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่สถานีเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะน้อมนำเอาศาสตร์ของแผ่นดินสู่การปฏิบัติและพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการข่าวจากมก.เชียงใหม่ ดำเนินรายการโดยภานุเมธตันรักษาครับ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการข่าวจากมก.เชียงใหม่แรงวันนี้ครับอยู่กับผมพนุเมธตันรักษาทุกช่องทางของการสื่อสารของสถานีมก.นะครับไม่ว่าจะเป็นทางคลื่นทางแพลตฟอร์ม YouTube Facebook นะครับหรือว่าเว็บไซต์นะครับฟังกันสดๆได้หรือฟังย้อนหลังกันได้ตัวนะครับ สถานีเพื่อ การเกษตรภาษาวัฒนธรรมในบริการสาธารณะครับน้อมนำศาสตร์แห่งแผ่นดินศาสตร์แห่งพระราชาไปสู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืนเป็นภูมิคุ้มกันของชีวิตไปพร้อมๆกันนะครับเรื่องราวข่าวสารต่างๆนะครับ รับฟังรับรู้ ติดตามอย่างมีสติครับที่นี่ที่เดียวครับที่สื่อสารกับคุณผู้ฟังด้วยข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริงนะครับ และก็เป็นกลางภายใต้แนวทางการนำเสนอข่าวสารที่ถูกต้องให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้และรู้ทันนะครับ ข่าวสารต่างๆเกิดขึ้นก็ต้องว่ากันไปตามนั้นนะครับวันนี้มีเรื่องเกี่ยวกับ การเตือนสุขภาพอนามัยช่วงนี้ อากาศร้อนตัวเองนะครับแล้วก็ปีนี้นักหนาสากันพอสมควร
เกณฑ์อะไรที่จะบอกเราได้ว่านี่คือ
Fake
News อย่าตื่นตูมกับหัวข้อข่าวที่น่าตื่นเต้น
การพาดหัวลวงให้คลิกใช้คำที่มีรูปให้ชวนสงสัยทั้งที่เนื้อหาอาจจะไม่มีอะไรเลย
อย่าใช้อคติส่วนตัวในการเสพข่าว เช็คช่วงเวลาเกิดเหตุให้ชัวร์ไม่ควรเชื่อข่าวที่ไม่มีข้อมูลหลักฐานอ้างอิงประกอบ
การพาดหัวชวนให้เข้าใจผิดเพื่อเรียกร้องความสนใจให้คนแชร์กันเยอะๆ
เรื่องเฟกๆที่เรารู้เท่าทัน
ก็นับว่าเป็นการใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์
ครับคุณผู้ฟังครับมาติดตามข่าวสารร่วมเป็นเครือข่ายสร้างสรรค์สิ่งดีๆกับคุณผู้ฟังที่นี่สถานีวิทยุมกครับไปฟังรายละเอียดข่าวสารต่างๆนะครับ ชลประทานสรุปสถานการณ์น้ำล่าสุดยังสามารถบริหารจัดการจนถึงปีหน้าได้ สำนักงานชลประทานจังหวัดเชียงใหม่โดยโครงการชลประทานแต่ละสาขาได้มีการสรุปและรายงานสถานการณ์น้ำ ไปยังสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเพื่อที่จะประเมินและสรุป ข้อมูลให้เป็นอัปเดตที่สุดซึ่งทั้งนี้สถานการณ์น้ำปีนี้ถือว่ามีน้ำต้นทุนรองรับไว้นักอย่าให้ปัญหาเรื่องของการขาดแคลนน้ำหรือการบริหารจัดการในช่วงฤดูแล้งจนถึงขณะนี้นั้น มีผลที่ดี บ่เป็นปัญหาที่จะให้เกิดผลกระทบ กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยทางศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะสำนักงานชลประทานที่หนึ่งที่ดูแลในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนสรุปล่าสุดว่าในห้วงนี้ฝนตกน้อยประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนสถานการณ์น้ำบางพื้นที่มีความวิตกกังวลแต่ในภาพรวมถือว่า ดีขึ้น โดยการบริหารจัดการน้ำปริมาณน้ำภาพรวมทั้งหมดมีแนวโน้มลดลงต่อเนื่องเนื่องจากฝนตกน้อยทำให้น้ำต้นทุนลดลง กับการที่มีการใช้ทุกวัน เขื่อนสำคัญเช่นเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนปริมาณน้ำล่าสุด หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากความจุทั้งหมด เขื่อนแม่กวงอุดมธารา หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากความจุส่วนเขื่อนขนาดกลางสิบเก้าตี้ปริมาณภาพรวม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเขื่อนขนาดเล็กแห่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบตี้ ภาพรวมน้ำ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลปริมาณน้ำหนักกว่าปีที่ผ่านมา แต่ถ้าหากปริมาณฝนมีน้อยจะยะให้น้ำต้นทุนลดลงต่อเนื่องและเป็นผล ให้การจัดการน้ำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อ หกสิบเจ็ด นั้น ในฤดูแล้งจะเป็นปัญหาซึ่งต้องรอดูว่าฤดูฝนที่จะมาถึงนั้นมีฝนตกหนักมาเพิ่มเติมน้ำต้นทุนได้เพียงใด ส่วนการจัดการปัญหาภัยแล้งนั้นตอนนี้สถานการณ์ปกติสำนักงานชลประทานที่หนึ่งที่ดูแลในพื้นที่ภาคเหนือนั้นบอกว่าการบริหารจัดการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยเฉพาะพื้นที่นอกเขตชลประทานได้มีการประสานความร่วมมือและเตรียมรับมือไว้พร้อมอย่างเต็มที่แล้ว จังหวัดเชียงใหม่เตรียมจัดงานประเพณีลุกขึ้นดอยไหว้สาบารมีพระบรมธาตุดอยสุเทพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเผยแผ่พุทธศาสนาเนื่องในวันสำคัญวิสาขบูชา ที่วัดโลกโมลีอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่พระมหาวิษณุจารุธรรมโมเจ้าอาวาสวัดเจ็ดลินเป็นประธานในการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดเตรียมพิธีเตียวขึ้นดอยไหว้สาบารมีพระบรมธาตุดอยสุเทพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องในวันสำคัญทางพุทธศาสนาวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลก โดยมีคณะสงฆ์หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานองค์กรต่างๆประชุมหารือเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดงานประเพณีสำคัญของเมืองเชียงใหม่ครั้งนี้ ซึ่งก็ได้มีการหารือถึงวิธีการบริหารจัดการในด้านต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของการจัดระเบียบโรงทานร้านค้าต่างๆที่จะมีขึ้นตลอดเส้นทางรวมไปถึงการอำนวยความสะดวกและอื่นๆเพื่อให้การจัดงานนั้นบ่มีปัญหาอุปสรรคซึ่งทั้งนี้ในวันที่สองมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบเจ็ดนาฬิกาจะมีขบวนแห่อัญเชิญน้ำสงฆ์พระราชทานและผ้าไตรพระราชทานขึ้นสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีเตียวขึ้นดอยไหว้สาบารมี ซึ่งเป็นประเพณีสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาเนื่องในวันวิสาขบูชาปีนี้ตรงกับวันที่สามมิถุนายน นอกจากนี้วันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมจนถึงวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนนั้นก็จะมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาในด้านต่างๆเนื่องในช่วงของวันวิสาขบูชารำลึกตัว เทศบาลนครเชียงใหม่ประชุมติดตามป้องกันปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าหลังจากที่เคยปะ สุนัขติดเชื้อ พิษสุนัขบ้าเมื่อสองเดือนก่อน ที่เทศบาลนครเชียงใหม่คณะทำงานตรวจติดตามการขับเคลื่อนการดำเนินงานโรคพิษสุนัขบ้าขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยนายวิษณุทิยาวราวัฒน์ผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ลงพื้นที่ติดตามการขับเคลื่อนโครงการดังกล่าวในพื้นที่เขตเทศบาลนครเชียงใหม่ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดภัยคนปลอดโรคคนปลอดภัยภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โดยที่ผ่านมานั้นเทศบาลนครเชียงใหม่ก็ได้มีการวางแผนยุทธศาสตร์เรื่องการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคไว้ ทบทุกด้านบ่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้วัคซีน การขึ้นทะเบียน การจัดการกับประชากรสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะกลุ่มจรจัดการดูแลผู้สัมผัสการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้การวิจัย และอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ซึ่งทางนี้เทศบาลนครเชียงใหม่เคยปะ สุนัขที่ติดเชื้อพิษสุนัขบ้าตายเมื่อสองเดือนก่อนก็ได้มีการดำเนินการควบคุมโรคและ ทุกด้านที่เกี่ยวข้อง เหตุการณ์ปัจจุบันบ่ปะความสุ่มเสี่ยงแต่อย่างใดแต่ก็ตามเทศบาลนครเชียงใหม่บอกว่าตอนนี้ได้มีการจัดซื้อวัคซีน ฉีด หนึ่งหมื่น โดสและฉีดให้สัตว์ ไปแล้วกว่า แปดพัน ที่เหลือกำลังดำเนินการซึ่งเพื่อเป็นการป้องกันทำการหนึ่ง หน่วยงานทางด้านการศึกษาของจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกันรณรงค์ การใช้สิทธิ์อย่างมีสติคิกออฟการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานศึกษา ที่การของจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับกกต.จังหวัดและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกลุ่มสถานศึกษาในจังหวัดคิกออฟกิจกรรมเลือกตั้งสสสองพันห้าร้อยหกสิบหก ไทยโหวตคนไทยพร้อมใช้สิทธิ์เพื่อแสดงพลังขับเคลื่อนประเทศไทยด้วยการเลือกตั้งที่โปร่งใสบริสุทธิ์ยุติธรรมและมีสติโดยมีดอกเตอร์ยุพินบัวคอมศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมดังกล่าว ซึ่งทางนี้กิจกรรมนี้ถือว่า เป็นการร่วมมือกับทางกกต.ที่จะเน้นย้ำสร้างสำนึกและการออกไปใช้สิทธิ์อย่างมีคุณค่าของพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งร่วมกันรณรงค์ให้การเลือกตั้งของประเทศ ได้มาซึ่งตัวแทนที่มีคุณภาพทำงานได้จริง และสร้างมาตรฐานที่ดีให้กับการเลือกตั้งของประเทศที่บริสุทธิ์ยุติธรรมในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่จะถึงนี้ซึ่งก็มีบุคลากรทางด้านการศึกษาในพื้นที่เกี่ยวกับทางด้านประถมศึกษามัธยมศึกษาและอื่นๆทั้งภาครัฐและเอกชน เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อที่จะร่วมกันส่งต่อขยายผลและประชาสัมพันธ์ให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมเป็นตัวอย่างที่ดี
สำหรับฤดูฝนปีนี้นะครับก็ได้มีการประสานงานทั้งกรมอุตุนิยมวิทยาและทางสสน.นะครับในเรื่องของการประเมินกันตรงนี้เนี่ยก็คาดการณ์ว่าในเรื่องของฤดูฝนปีนี้อาจจะล่าช้ากว่าปกติประมาณสักหนึ่งสัปดาห์เพราะฉะนั้นก็มีแนวโน้มที่จะเข้าสู่ฤดูฝนนะครับในสัปดาห์ที่สามของเดือนพฤษภาคม เป็นต้นไป แต่อย่างไรก็ตามนะครับในปีนี้ ตามที่เราติดตามในเรื่องของค่าดัชนีเอนโซหรือค่าเงื่อนไขของ แนวโน้มที่จะเกิดสถานการณ์ในปีนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าจะเป็นเอลนีโญนะครับซึ่งมีโอกาสที่จะเป็นเอลนีโญตั้งแต่เดือนกรกฎาคมสิงหาคมกันยายนเป็นต้นไปจะมีแนวโน้มที่อาจจะทำให้ปริมาณฝนในปีนี้อาจจะอยู่ในเกณฑ์ของค่าเฉลี่ยหรือต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเล็กน้อยประมาณสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือจะอาจจะอยู่ในเกณฑ์ค่าเฉลี่ยก็ได้เพราะว่าในปีนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็ยังได้มีการประเมินว่ามีแนวโน้มที่จะมีพายุหมุนเขตร้อนนะครับประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ลูกที่จะเข้าสู่ประเทศไทยก็เป็นไปได้นะครับ สำหรับในเรื่องของปีนี้ที่ผมได้นำเรียนนะครับว่ามีแนวโน้มที่จะเป็นเอลนีโญตรงนี้นะครับถ้าเทียบกับปีที่แล้วปีที่แล้วมันเป็นลานีญาเพราะฉะนั้นในส่วนของลานีญาเนี่ยครับปริมาณน้ำปริมาณฝนเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเยอะกว่าค่าปกติ ส่วนในเรื่องของเอลนีโญในปีนี้นะครับในเรื่องของการที่เราประเมินสถานการณ์แล้วนะครับในเรื่องของน้ำที่มีอยู่ในเขื่อนซึ่งถือว่าเป็นน้ำต้นทุนอยู่ณขณะนี้นะครับก็ถือว่าอยู่ในปริมาณที่ค่อนข้างเป็นค่าปกติเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าค่อนข้างที่ดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของปริมาณน้ำต้นทุนที่เรามีอยู่ณเวลานี้กับการบริหารจัดการในฤดูฝนในปีนี้ถึงแม้จะมีแนวโน้มที่จะมีฝนทิ้งช่วงด้วยนะครับอาจจะเป็นช่วงเดือนมิถุนายนกรกฎาคมในช่วงนั้นเนี่ย ในพื้นที่ชลประทานซึ่งมีปริมาณน้ำต้นทุนอยู่มากถึงขนาดนี้นะครับก็ถือว่าน่าจะไม่มีปัญหาสำหรับในพื้นที่ชลประทานส่วนในพื้นที่นอกเขตชลประทานหรือพื้นที่เกษตรอาศัยน้ำฝน
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีมาตรการรองรับด้วยนะครับโดยที่ในส่วนของการปฏิบัติการฝนหลวงโดยกรมฝนหลวงและการเกษตรที่จะช่วยในเรื่องของการปฏิบัติการฝนหลวงเพื่อจะเติมเต็มในพื้นที่ที่มีฝนทิ้งช่วงในพื้นที่เหล่านั้นในขณะเดียวกันหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมชลประทานกรมทรัพยากรน้ำกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับแล้วก็ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอันนี้เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งมาตรการเช่นเดียวกันในเรื่องของการเตรียมพร้อมในเรื่องของเครื่องจักรเครื่องมือในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกรณีที่มีฝนทิ้งช่วงและในพื้นที่นั้นจะจะประสบปัญหาในเรื่องของฝนทิ้งช่วงตรงนี้ก็ต้องช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในปีนี้เราจะต้องมีการบริหารจัดการน้ำอย่างปราณีตนะครับผมใช้คำว่าอย่างปราณีตเพื่อที่จะมี ความละเอียดในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเพื่อที่จะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของถ้ากรณีพายุหมุนเขตร้อนที่จะเข้ามาที่ในบางพื้นที่ที่มีแนวโน้มที่อาจจะได้รับผลกระทบในเรื่องของน้ำหลากหรือในเรื่องของอุทกภัยตรงนี้เนี่ยเราก็มีมาตรการรองรับเช่นเดียวกับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเตรียมพร้อม ในเรื่องของเครื่องจักรเครื่องมือในเรื่องของการซักซ้อมในเรื่องของแผนเผชิญเหตุตลอดจนในเรื่องของการตั้งศูนย์อำนวยการน้ำส่วนหน้านะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเราจะมีหลักการในเรื่องของการบริหารจัดการโดยที่คำนึงถึงในพื้นที่ลุ่มน้ำทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะทางด้านท้ายน้ำนะครับทางท้ายเขื่อนเพื่อที่จะบริหารจัดการน้ำถ้าในกรณีที่มีน้ำหลากอยู่เราก็จะ บริหารจัดการน้ำโดยที่ไม่ได้เป็นการที่จะเร่งระบายน้ำเพื่อที่จะไปสร้างผลกระทบในพื้นที่ที่มีน้ำหลากท้ายเขื่อนอยู่แล้วให้มากยิ่งขึ้นนะครับในขณะเดียวกันเราก็ต้องบริหารจัดการน้ำที่จะทำอย่างไรที่จะให้เกิดการประหยัดน้ำให้มากที่สุดนะครับที่จะให้ในต้นแล้งที่จะมาถึงในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้มีปริมาณน้ำในเขื่อนในอ่างเก็บน้ำให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพื่อจะรองรับสถานการณ์ในเรื่องของภัยแล้งในปีถัดไปแล้วก็ยังเข้าอยู่ในสถานการณ์เอลนีโญตรงนั้นเพราะฉะนั้นในการที่ทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้มีการเสนอคณะกรรมการน้ำแห่งชาติใน สิบสอง มาตรการรองรับมือฤดูฝนและฝนทิ้งช่วงซึ่งคณะกรรมการน้ำแห่งชาติโดยที่มีท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานคณะกรรมการน้ำแห่งชาติตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้มีการเห็นชอบที่จะให้แต่ละหน่วยงานไปดำเนินการในเรื่องของแผนปฏิบัติการรองรับมือในฤดูฝนนี้และก็ฝนทิ้งช่วงด้วยครับ ก็ต้องเอ่อติดตามตอนนี้ยัง คาดการณ์ว่าจะเข้าประเทศไทย ในบริเวณไหนหรือมันจะเข้าเหนือเขื่อนหรือเหนืออ่างหรือท้ายอ่างตรงนี้ยังค่อนข้างที่จะประเมินสถานการณ์ยากอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามเราจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะน้ำในเขื่อนในอ่างที่มีปริมาณน้ำที่ค่อนข้างน้อยอย่างที่ผมนำเรียนครับว่าเราก็ต้องมีการ บริหารจัดการน้ำกันอย่างประณีตนะครับในเรื่องของการที่จะใช้น้ำทุกหยดตรงนี้นะครับให้เกิดการมี เป็นไปตามด้วยความเหมาะสมนะครับด้วยการประหยัดตรงนี้และให้มีคุณค่าในเรื่องของการใช้น้ำอย่างเต็มที่ตลอดจนในเรื่องของการรณรงค์พี่น้องประชาชนเช่นเดียวกันนะครับว่าเรา คงต้องช่วยกันนะครับเพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นสมบัติของทุกคนเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันในเรื่องของการ ใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าใช้น้ำอย่างประหยัดตรงนี้นะครับเพื่อที่จะทำอย่างไรถ้าเราไปเผชิญสถานการณ์ในเรื่องของปริมาณฝนที่ค่อนข้างน้อยตรงนั้นจริงๆนะครับเราก็จะได้ก้าวข้ามในเรื่องของวิกฤตในเรื่องของภัยแล้งไปได้ด้วยกันได้คือประกันที่เราประเมินนะครับในปีนี้เนี่ย แม้ถึงแม้จะเข้าสู่สถานการณ์เอลนิโยนะครับแต่ในเรื่องของปริมาณฝนปีนี้เนี่ยก็ยังมีแนวโน้มที่จะใกล้เคียงกับค่าปกติหรืออาจจะต่ำกว่าค่าปกติเล็กน้อยนะครับ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่เราร่วมมือกันในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำที่ดีตรงนี้เนี่ยเชื่อมั่นว่าในเรื่องของต้นฤดูแล้งก็คือหนึ่งพฤศจิกายนในเรื่องของปริมาณน้ำที่จะมีอยู่ในเขื่อนในอ่างเก็บน้ำเนี่ยก็คาดการณ์ว่าอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอาจจะใกล้เคียงกับในปีที่ผ่านมาด้วยซ้ำไปที่มีสถานการณ์ที่เป็นลานิญาตรงนั้นซึ่งเทียบเคียงกันแล้วเนี่ยสถานการณ์ในเรื่องของปริมาณฝนการบริหารจัดการตรงนี้นะครับที่เข้าสู่สถานการณ์เอลนิโยเนี่ยก็จะเทียบเคียงแล้วก็น่าจะเป็นช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับแต่อย่างที่ผมได้นำเรียนครับว่าเราได้นำข้อมูลเหล่านี้ทั้งหมดนะครับมาใช้ในการวิเคราะห์ถึงกำหนดในเรื่องของ สิบสอง มาตรการรองรับมือฤดูฝนตรงนี้นะครับโดยเฉพาะเน้นย้ำในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนของอ่างเก็บน้ำที่จะให้มีการเก็บน้ำนะครับในฤดูฝนตรงนี้ให้มากที่สุดที่จะไปให้ในต้นฤดูแล้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายนเป็นต้นไปตรงนั้นเนี่ยให้มีปริมาณน้ำในเขื่อนในอ่างเก็บน้ำให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ครับสถานการณ์น้ำณ วันนี้นะครับที่ถือว่ามีปริมาณน้ำค่อนข้างมากเลยนะครับ ทั้งทั่วประเทศตรงนี้นะครับถึงประมาณ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเป็นน้ำต้นทุนที่ค่อนข้างมากแต่ที่จะน้อยอยู่ก็คือในส่วนของพื้นที่ภาคกลาง นะครับอาจจะน้อยเล็กน้อยนะครับตรงนั้นเนี่ยก็คือในส่วนของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับทำนองนั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยก็จะเข้าสู่สถานการณ์ในฤดูฝนก็คือจะมีฝนมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยฝนที่จะมาตรงนี้เนี่ยในแต่ละเขื่อนเนี่ยก็คงที่จะมีน้ำเข้าไปเติมเต็มตรงนั้นแล้วเราก็จะบริหารจัดการน้ำในตลอดฤดูฝนตรงนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะไปดูว่าในต้นฤดูแล้งคือปีสองอ่าหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยทำอย่างไรที่จะต้องมีน้ำเก็บกักให้มากที่สุดเท่าที่มากได้อันนี้ก็ต้องเป็นความร่วมมือแล้วก็ดำเนินการตามสิบสองมาตรการรองรับมือฤดูฝนแล้วก็เป็นความร่วมมือของทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นส่วนของหน่วยปฏิบัติเองแล้วก็ในเรื่องของภาคประชาชนด้วยอย่างที่ผมนำเรียนไปครับ อยากจะฝากพี่น้องประชาชนครับว่าในพื้นที่ของพี่น้องประชาชนเองนะครับถ้ามี พื้นที่ที่สามารถที่จะทำเป็นแหล่งเก็บกักน้ำไว้ของตนเองได้ก็เป็นเรื่องที่ดีที่สุดเลยนะครับเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยกำลังจะเข้าสู่ฤดูฝนหากสามารถที่จะมีการพัฒนาพื้นที่ของตนเองในบางส่วนที่จะเป็นแหล่งเก็บน้ำสำรองไว้ให้กับตนเองได้หลังจากนี้ไปเนี่ยเข้าสู่ฤดูฝนก็จะมีฝนเข้ามาแล้วเก็บกักไว้ในแหล่งน้ำเหล่านั้นก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นการบริหารความเสี่ยงของตนเองในระดับหนึ่งทางภาคราชการนะครับก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในส่วนนี้นะครับเราก็จะติดตามแล้วก็จะดูแลกันอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาน้ำใต้ดินเอามาใช้เพิ่มเติมในส่วนนั้นด้วยนะครับแต่ก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนครับว่าน้ำทุกหยดเนี่ยนะครับมีคุณค่าเป็นอย่างมากก็อยากให้ทุกท่านมีส่วนร่วมในเรื่องของน้ำเพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นสมบัติของทุกคนอยู่แล้วก็อยากให้ทุกคนที่จะร่วมช่วยกันในเรื่องของการใช้น้ำอย่างมีคุณค่าใช้น้ำอย่างประหยัดเพื่อให้ น้ำทุกหยดที่เราพัฒนาที่เรากลับเก็บขึ้นมาตรงนี้เนี่ยได้ไปใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ครับ
พาณิชย์จังหวัดแม่ฮ่องสอนอบรมหลักสูตรประกอบธุรกิจอีคอมเมิร์ซกับกลุ่มเกษตรกรผู้ประกอบการ โอท็อป และ เอส เอ็ม อี เพื่อเป็นทางเลือกทางด้านการตลาด พาณิชย์จังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิดเผยว่าทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรความรู้เบื้องต้นในการประกอบธุรกิจอีคอมเมิร์ซเพื่อที่จะช่วยกันส่งเสริมพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเพิ่มช่องทางทางด้านการตลาดด้านการค้าขายทางช่องทางออนไลน์หรืออินเทอร์เน็ตที่กระทรวงพาณิชย์ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ที่จะส่งเสริมผู้ประกอบการในภูมิภาคได้ค้าขายผ่านช่องทางออนไลน์ตามโครงการไทยนิยมยั่งยืนในการรู้ทันเทคโนโลยีโดยให้ความรู้ในเรื่องของการประกอบธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์อีคอมเมิร์ซกับเกษตรกรผู้ประกอบการ โอท็อป เอส เอ็ม อี กลุ่มเครือข่ายธุรกิจในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนและผู้ที่สนใจทั่วไปการอบรมดังกล่าวเป็นการบรรยายพร้อมกับทำเวิร์กช็อปและวิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หรืออีคอมเมิร์ซจากภาคเอกชนมาถ่ายทอดประสบการณ์เช่นหัวข้อเริ่มต้นการค้าออนไลน์อย่างมืออาชีพการสร้างร้านค้าออนไลน์สไตล์ของผู้ประกอบการ สี่จุดศูนย์ การปรับแต่งร้านค้าออนไลน์อย่างใดให้โดนใจผู้ซื้อและการตลาดออนไลน์ขายได้อย่างใจหวัง กลุ่มเกษตรผู้ใจน้ำท้ายน้ำลุ่มแม่น้ำอิงวิตกปัญหาน้ำกวานพะเยาลดลงอาจจะส่งผลกระทบต่อการเกษตรและอุปโภคบริโภค ตัวแทนของกลุ่มเกษตรกรผู้ใจน้ำในพื้นที่ท้ายน้ำของลุ่มแม่น้ำอิงอำเภอเมืองอำเภอดอกคำใต้และอำเภอภูกามยาวของจังหวัดพะเยากว่าสิบเจ็ดกลุ่มได้เข้าหารือกับผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดพะเยานายปราโมทอิงเมืองเนื่องจากมีความวิตกกังวลกับปริมาณน้ำกวานพะเยาที่มีปริมาณลดลงอย่างรวดเร็วหลังจากฤดูน้ำหลากแล้วจนส่งผลให้เกษตรกรผู้ใช้น้ำท้ายน้ำดังกล่าวเกิดข้อวิตกกังวลปริมาณน้ำจะบ่มีเพียงพอกับการทำนาข้าวนาปรังการเกษตรในช่วงหน้าแล้งซึ่งทางผู้อำนวยการโครงการชลประทานพะเยาก็บอกว่าเกษตรกรที่อยู่ท้ายน้ำนั้นก็มีหลายอำเภอที่มีความกังวลในเรื่องดังกล่าวว่าบ่มีน้ำเพียงพอในเรื่องการทำเกษตรอุปโภคบริโภคซึ่งการบริหารจัดการน้ำของกวานพะเยาทางโครงการชลประทานก็ยืนยันในเรื่องของการบริหารจัดการว่าสามารถที่จะดำเนินการอย่างเต็มที่บ่ว่าจะเป็นเรื่องของการผลิตประปาการทำนาปังหรืออุปโภคบริโภคอื่นๆจะได้มีการดำเนินการสร้างความเข้าใจให้พี่น้องประชาชนบ่วิตกกังวลในเรื่องดังกล่าวซึ่งขณะนี้สถานการณ์น้ำกวานพะเยานั้นอยู่ที่ประมาณสามสิบสามล้านลูกบาศก์เมตรปริมาณความจุที่เต็มอ่างคือห้าสิบห้าล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งก็ถือว่าเกินครึ่งหนึ่งและยังสามารถที่จะบริหารจัดการเพื่อที่จะสร้างความสมดุลในทุกๆด้านได้อย่างบ่น่าวิตกในช่วงแล้งนี้
ทุกเสียงมีความหมายในระบอบประชาธิปไตย อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ ตั้งแต่เวลา แปด นาฬิกาถึง สิบเจ็ด นาฬิกา ตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี โอ อาร์ เอ ดอท ดี โอ พี เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือแอปพลิเคชัน Smart Vote ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รับบัตรเข้าคูหากาสองใบ สีม่วงเลือกคนที่รัก สีเขียวเลือกพรรคที่ชอบ ไทยโหวตคนไทยพร้อมใช้สิทธิ์
ในการเลือกตั้งวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกันสร้างสถิติการมาใช้สิทธิเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่งของประเทศอีกครั้งหนึ่ง เลือกด้วยใจครับ
อ่ะวันนี้ขอบคุณนักๆกำหนึ่งนะครับลาไปก่อนเนอร์ อยู่ดีมีสุขกันทุกผู้ทุกคนครับดูแลสุขภาพกันด้วยสวัสดีครับ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
วันนี้เราจะใกล้กันมากขึ้น สถานีวิทยุมก.ตอบสนองทุกการรับฟังในทุกพื้นที่กับอีกหนึ่งช่องทางการรับฟัง
ข่าวสารการเกษตร
ภาษา วัฒนธรรม
และสาระน่ารู้อีกมากมาย
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ เรดิโอ ดอท เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช
สถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ